คำเตือน ในคลิปนี้อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมอายุน้อยกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม นะจ๊ะนะจ๊ะ
นะครับ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ อยู่กับผมนายที TEEZY นะครับ ในรายการ TEEZY's Game Channel นะครับ ก็มาเปิดกล่องอีกแล้วนะ คือตอนที่อัดเนี่ยนะ ผมไม่ได้เล่น ID ผมแล้วนะID ผมก็ตามกิจกรรมที่ผม ประกาศไว้ในคลิปเปิดกล่องคลิปแรกนั่นแหละนะ ก็คือผมก็ ให้ทำการยืม ID ไปนะ ก็ นั่นแหละนะครับ ก็ตอนนี้นะ ก็เขาอัพไปประมาณ4เวลนะครับ 4 ใช่ไหม คือเขาบอกว่าเขาอยากเปิดกล่อง อ่ะ ก็ได้นะ เดี๋ยวเราก็มาเปิดกล่องกัน <laughs> ก็เล่นไปพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ มีอยู่4กล่องนะครับ หูกล่องแรกก็อีพิกแล้วอะนะ ผมบอกเขาว่าอย่าเปิดกล่องนะครับ เพราะว่าผมจะเปิดเองนะ เรามาดูกล่องแรกเลยดีกว่าครับว่าจะได้อะไร เรามี4กล่องนะครับ ไม่รู้จะได้ Legendary ไหมนะ โอ้ สวยอยู่นะ เกนจิ แต่ว่าผมว่าไม่ค่อยต่างอะไรจากคลาสสิกเท่าไหร่ ใส่เลยแล้วกัน Player Icon คงไม่ต้อง สเปรย์ ท็อปจอน ใครคือท็อปจอน <laughs> ผมยังจำชื่อได้ไม่หมดเลย โอ้ ว้าว ว้าว Legendary ด้วย เดี๋ยวค่อยเปิด ขอดูก่อน เดี๋ยวนะ ไผคือท็อปจอน อ๋อ บรรลุงสร้างป้อมนี่เอง ได้สเปรย์ของไอ้ลุง โอ้ย สเปรย์ลุงทำไมมีเยอะจังเลยวะ ไอเชฟนี่ผมมีเมื่อไหร่เนี่ย เชฟดีกว่า
Sometimes you just have to do it yourself.
เมื่อกี้ได้อะไรนะ ได้สเปรย์ป่ะ สเปรย์ป่ะวะ หรือว่าเสียง อันนี้เป็นท่าโพสตอน เขาเรียกว่าอะไรได้ Play of the Game มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เมื่อกี้ได้อะไรวะ <laughs> น่าจะได้สเปรย์นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวอะไรวะ ผมนี่ลืมไวจริงๆเลย กูนี่ อ๋อ ได้ไอคอน ก็ว่าไม่ใช่ได้สเปรย์ครับ ได้โปรไฟล์นะ หรือว่าได้อะไรวะ เมื่อกี้ได้เกนจิเนาะ ช่างมาเถอะแม่งผมเป็นคนลืมไวอย่างนี้แล้วครับ <laughs> ช่างมันเรามาดู Legendary ดีกว่า ได้อะไรย้อนกลับไปดูเองแล้วกันนะ เดี๋ยวผมก็ย้อนกลับไปดู <laughs> อัดคลิปไว้มันก็ดีอย่างนี้แหละนะ <laughs> อ่ะ เปิดกล่อง อันนี้ Legendary แล้วครับ กล่องที่2อย่าซ้ำพอ อะไรอ่ะ ไม่ได้เล่นอ่ะ ไม่รู้สวยไหม ของไอ้แบทชั่น แบตตัน แบตตอน แบทเชียอะไรก็ช่าง ไม่รู้แต่มันเป็น Legendary อันนี้สเปรย์ของทหาร69นะ <laughs> ทหาร69สเปรย์ดีว่า โอเค สวยอยู่ อันนี้เป็น Player Icon ของ Widowmaker โอ้ Epic ต่อเลยเว้ย ผมจะไปดูสเปรย์ดีว่าผมมีอะไร จริงๆ อันนี้ก็สวยแล้วนะ เนี่ย จริงๆ แล้วมันพูดว่า GG easy นะครับ <laughs> ถ้าใส่กระต่ายก็น่ารักดี แล้วแต่
Mecha leads the way.
GG easy นะครับ ผมดูด้วยโปรไฟล์ Widowmaker นะครับ อ่ะ กล่องที่3นะครับ Epic ต่อ Epic 1 Rare 1 โอ้โห Epic เงินว่ะ 150 ครับ สเปรย์อันนี้ของทุกตัวเลยนะ Player Icon ทหาร69 ไม่ใส่
From one thing, no 10,000 things.
ของฮันโซนะครับ เดี๋ยวขอไปดูก่อน ว้าว โอ้โคตรโชคดีเลย ชิบหาย โอ้จริงๆ มากกับดวงจริงๆ สอง Legend 2 Epic อะ
The outcome was never in doubt. From one thing, no 10,000 things. Expect nothing less. The outcome was never in doubt. From one thing,
อันนี้ดูกับ อันใหม่ จริงๆผมชอบอันเก่านะ
no 10,000 things.
แต่เดี๋ยวไม่ได้ใช้ ได้สเปรย์นะ อันนี้เป็นของทุกตัวนะ ตัวอื่นก็ใช้ได้นะ นี่นะครับ ของทุกตัว จะมี2อันเนี่ย อันนี้ก็สวยนะครับ Siege Mode 3 Super Siege Mode 3
You lack imagination.
จริงๆเป็น Metal Slug นะ เลียนแบบ
<laughs>
อ่ะ เรามาดูกล่องสุดท้ายครับ เป็น Legendary ด้วยอ่ะ ขออย่าซ้ำพออะไรก็ได้ เอ้ย ผมลืมดู Legendary อุ้ย มี Epic ว้าวว้าวว้าว ได้ของน้องเมย์น้องเหมยด้วย แลมเป็ดเลย ว้าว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  ได้ของน้องเหมยด้วยใน skin ที่อยากได้มานานแล้วนะ แต่จริงๆอยากได้อีกสีหนึ่งมากกว่า แต่ไม่เป็นไร อยากได้พอๆกันนะ แต่อีกสีหนึ่งสวยกว่านิดนึง เงินเป็น rare ใช่ไหม rare นี่เงิน นะ ถ้าจำไม่ผิดหรือ common วะ แต่ epic อะ โอ้โหย เรียนฮาร์ดนะครับ เป็นท่า highlight intro เหรอ นี่เป็นท่าตอนชนะซะมากกว่านะ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าแบบได้เป็น Play of the Game อะ
Would you like my professional opinion?
ไม่รู้ของ Mercy เป็นยังไง ดูก่อน
Doctor's orders. Would you like my professional opinion? I have my eye on you. My prognosis is excellent. Would you like my professional opinion? I have my eye on you. Would you like my professional opinion?
อ่ะ ไหนๆก็ได้ใหม่ก็ใส่ซะหน่อยแล้วกัน เราไปดู เมื่อกี้ epic เป็นเงินอันนึงนะ แล้วก็เมอร์ซี่ เอ้ย ไม่ใช่เมอร์ซี่ น้องเหมย น้องเหมย น้องเหมยได้ Firefighter นะ จริงๆอยากได้อันนี้มากกว่านะ สีมันสวยกว่า แต่ว่า Firefighter สีมันก็เนียนดีนะ มืดๆดี แต่จริงๆอยากได้อันนี้มากกว่า แต่ไม่เป็นไร แบบไหนก็เอา นี่เป็นเสาดับเพลิงมาแล้ว ได้หมดอะ จริงๆ ได้หมดอะ แล้วก็ เรียนฮาร์ด highlight intro ใช่ไหมวะ น่าจะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นท่า pose ตอนชนะ แต่ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ ใช่ป่าวะ แล้วเป็นท่าตอนเลือกตัว เพราะว่ามัน intro ไง แต่ท่าของดีว่าอันเนี้ยผมจำได้เป็นท่าตอนชนะ หรือว่ามันรวมทั้งสองอย่างก็ไม่แน่ใจ ท่านี้ไม่เคยเห็น เคยเห็นแต่ท่าเนี้ย นอนเป่าลูกโป่งน่ะ ถ้าได้ Play of the Game นะ มันจะขึ้น ต้องมีด้วยนะ อันนี้ก็ไม่รู้นะ ไม่แน่ใจ ก็อย่างที่บอกตอนนี้ผมไม่ได้เล่นนั่นแหละนะ ผมให้ยืม ID อยู่นะ แล้วก็แบตตันนะ skin ไม่รู้สวยไหม คือปกติผมไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วตัวนี้ไม่ค่อยชอบเพราะมันตั้งป้อมยาก เหมือนไม่ค่อยได้เปลี่ยนอะไรเท่าไหร่แต่มันก็เปลี่ยนโครงสร้างเปลี่ยนอะไรเยอะอยู่ ต้องลองเอาไปดูในเกมนะ สเปรย์เยอะมากเลย ไฮไลท์ intro ไม่มี เนี่ย highlight intro อันนี้ผมก็เคยเห็นนะ นี่ก็เคย ไม่รู้ช่างมันเถอะ จะรีไม่รีก็ไม่รู้ได้ legend แม่งมาเยอะสัตว์อ่ะ จริงๆ โอ้นี่อยากกลับไปเล่นเลยเนี่ยแต่งานยังไม่เสร็จเลยจริงๆเลย ได้แต่ของดีโถ ดีนะมีคนมาปั๊มเวล ID ให้นะ แหมก็ถือว่าแบ่งๆกันเล่นโถ คือผมไม่ว่างเล่นจริงนะแล้วก็ผมไม่อยากให้แบบ เขาเรียกว่าอะไร ID มันศูนย์เปล่านะ ไหนๆผมก็ได้ อะไรนะ Beta Key มาแล้วนะก็ มีคนอยากเล่นเยอะผมก็โอเคแต่เมื่ออยากเล่นก็แบ่งๆกันนะก็จริงๆผมก็ ถือว่ามีส่วนได้ด้วยส่วนได้ส่วนเสียด้วยนะก็คือผมก็มีคนปั๊มเวลให้ฟรีแต่จริงๆก็ ปั๊มไม่ปั๊มยังไงผมก็เล่นเองอยู่แล้วนะแม่ง ถ้าแม่งแบบนี่นะถ้าไม่มีงานนะแต่พอดีมีงานแล้วแบบคือไม่ไหวจริงๆคือถ้า ยังเล่นอยู่เนี่ยคืองานผมไม่คืบหน้าแน่นอนแล้วก็จะส่งไม่ทันแน่นอนนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ จัดหนักกันเลยทีเดียวนะครับ Legendary 2 Epic 2 ทหาร69นะครับ อันนี้ก็69 ผม69นั่นเลยเนี่ย ไอคอนจริงๆผมจะให้เขาเปลี่ยนก็ได้แต่เขาไม่เปลี่ยนเอง นะก็แล้วแต่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ไม่ว่ากันไอคอน ฮะนะแต่ก่อนคลิปนี้จะลงผมคงงานเสร็จแล้วมั้งหรือไม่ก็ยังดองอยู่
Sometimes you just have to do it yourself.
ดองไม่ได้แล้วครับจริงๆไม่ไหวแล้วนะ คงจะถึงวิจัยเล่มสุดท้ายแล้วตอนนี้นะตอนที่คลิปนี้ลงนะคงจะเป็นวิจัยเล่มที่2คงเสร็จไปแล้วนะ เหลือเล่มที่3นะครับ เล่มที่3ไม่ค่อยจะยากเท่าไหร่ นั่นแหละนะเดี๋ยวไว้จะกลับมาเล่นเองนะ แล้วถ้าแบบเล่นเซียนๆแล้วเดี๋ยวก็น่าจะทำคลิปมาลงบ้างอะไรบ้างนะครับ คือบอกตรงผมเล่นมาเวลเนี่ย30กว่าผมยังเล่นไม่ค่อยจะแบบชำนาญเลยนะจริงๆเล่นเป็นอยู่ไม่กี่ตัวด้วยจริงๆนะ มันต้องลองเล่นไปยาวๆนะครับ แล้วส่วนรายละเอียด skill อะไรพวกนี้ผมก็ยังไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่นะ อ่ะยังไงก็คลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าจะเปิดกล่องอีกกี่กล่องนะเดี๋ยวผมจะดองไว้ สักประมาณหนึ่งนะครับแล้วจะกลับมาเปิดกล่องแล้วจะคุยเฟซมาจังเลยเนี่ยเฮ้ย ปิดในคอมแล้วครับแต่ลืมปิดมือถือ <laughs> โอเคครับผมขอตัวไปก่อนแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ